بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องที่รักที่มีเกียรติทั้งหลายครับในวินาทีนี้ปัจจุบันนี้เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่มุสลิมจะมาพูดว่าเรื่องอมีนนั้นเป็นบิดอะห์หรือไม่บิดอะห์เป็นฮาลาลหรือเป็นฮารอมในวันนี้ปัจจุบันสำคัญที่สุดเราในฐานะบรรดาผู้ศรัทธาจะทำยังไงจะกอบกู้ศักดิ์ศรีของคนมุสลิมศักดิ์ศรีของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งวันนี้พี่น้องที่รักทั้งหลายทั่วทุกมุมโลกบรรดาศัตรูอิสลามทั่วโลกทั้งยะฮูดและนอศรอโจมตีอิสลามทุกกระแสทุกรูปแบบทั้งข่าวคราวทั้งสื่อโทรทัศน์ทั้งการแสดงทั้งหลายทั้งโรงภาพยนตร์ทั้งหนังอะไรต่างๆวันนี้หนังอมีนวันนี้พี่น้องที่รักขอให้เป็นหนทางหนึ่งในการตอบโต้กลับบรรดาศัตรูอิสลามทั้งหมดให้เขารู้ว่าแท้จริงแล้วมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือใครแล้วผมรับประกันด้วยกับหัวของผมเองพี่น้องที่รักว่าถ้าใครก็แล้วแต่รู้จักคนที่ชื่อบุรุษที่ชื่อว่ามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแน่นอนเหลือเกินทุกคนจะรักท่านแล้วขออัลลอฮฺตะอาลานะครับพี่น้องให้หนังอมีนนั้นตั้งแต่วันที่7มีนาคมเป็นวันปฐมทัศน์วันแรกตั้งแต่วันที่7มีนาคมเป็นต้นไปไม่ใช่แค่วันฉายหนังนะพี่น้องแต่มันเป็นวันแห่งการเปลี่ยนโลกทั้งโลกให้คนรู้จักว่ามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือใครและสมควรนะครับท่านจะได้เป็นมหาบุรุษอันดับหนึ่งของโลกพี่น้องอินชาอัลลอฮ์ขอดุอาร่วมกันพี่น้องให้หนังภาพยนตร์นี้เป็นอัสบาบเป็นสื่อหนึ่งให้คนเข้าใจอิสลามและเข้ารับอิสลามทั่วทั้งโลกพี่น้องอินชาอัลลอฮ์วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ตักบีร
อัลลอฮุอักบัร